วันนี้ผมอยากบอกชาวหาดใหญ่ว่าเรื่องการป้องกันน้ำท่วมที่ผ่านมานั้นเราทำงานและวางแผนกันอย่างจริงจังเราได้เริ่มป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในหาดใหญ่อย่างเป็นรูปธรรม
เราเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำใหม่ให้กับสถานีสูบน้ำต่างๆ เป็นการเพิ่มศักยภาพในการสูบน้ำให้มีกำลังสูบมากขึ้นเพื่อเร่งการระบายน้ำออกนอกเมืองในช่วงวิกฤตในทุกสถานี โดยเฉพาะสถานีสูบน้ำคลองเตยขอเจ็ดซึ่งเครื่องสูบน้ำชุดใหม่ที่ได้มานั้นสามารถระบายน้ำได้ หกหมื่นสามพัน ลิตรต่อวินาที หรือในหนึ่งนาทีสามารถระบายน้ำได้ถึง สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ลิตร ซึ่งช่วยในการเร่งการระบายน้ำในช่วงวิกฤตได้เป็นอย่างดี ทำให้ที่ผ่านมาสามารถระบายน้ำในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ออกได้ในปริมาณมาก โดยสถานีสูบน้ำคลองเตยเป็นส่วนสำคัญที่ได้ทำการสูบน้ำปริมาณมากออกจากเมืองหาดใหญ่ลงทะเลไปทางแหลมโพซึ่งไม่ได้ทำให้น้ำท่วมรอบนอกตามที่หลายๆคนเข้าใจ ทั้งนี้ประสบการณ์ทำให้เราได้มีการวางแผนการจัดการภัยพิบัติแบบยั่งยืนเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมอีกโดยเฉพาะรอบนอกซึ่งน้ำที่จะทำให้หาดใหญ่ท่วมมาจากสองส่วนส่วนแรกมาจากทางคอหงซึ่งไหลเข้าเมืองหาดใหญ่ วิธีการแก้ปัญหาคือ หนึ่ง เสริมคันแก้มลิงคลองเรียนเพื่อรองรับน้ำจากเขาคอหงก่อนเข้าเมือง เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าเมืองย่านถนนสามสิบเมตร สามชัยทุ่งเสียเสี่ยงตึงอีกทั้งยังเป็นการชะลอน้ำทำให้เราได้มีเวลาในการผลักดันน้ำออกนอกเมืองได้มากที่สุด สอง นโยบายสร้างทางระบายน้ำขนาดใหญ่นาค่ายเสนานรงค์เพื่อกันน้ำอีกหนึ่งชั้นไม่ให้ไหลเข้าเมืองมาทางชุมชนหน้าค่ายเสนานรงค์สุภาพอ่อนหวานพาสว่างอู่ทอสอเป็นต้น ส่วนที่สองคือน้ำที่ไหลมาจากทางสะเดา ลงคลองอุตภเปาและคลองรอหนึ่ง ทำให้น้ำท่วมศาลาลุงทองหาดใหญ่ในพ่อพรหมเทสาพัฒนาริมควรคลองระบายน้ำที่หนึ่งเป็นต้นเราจะร่วมกันแก้ปัญหาโดยสร้างตัวผลักดันน้ำทำให้ไหลได้เร็วเป็นผลให้สามารถสูบน้ำออกนอกเมืองได้เร็วขึ้นด้วยอีกทั้งยังจำเป็นที่จะต้องผลักดันนโยบายสร้างทางระบายน้ำคู่ขนานริมคลองรอหนึ่งและขยายคูในการรองรับน้ำหากมีการเอ่อล้นเพื่อเป็นการรองรับน้ำอีกหนึ่งชั้นก่อนที่จะเข้าถึงชาวบ้านส่วนแผนถัดมาในการรองรับหากเกิดภัยพิบัติคือ หนึ่ง ตั้งศูนย์บริหารจัดการภัยพิบัติแบบเบ็ดเสร็จเป็นศูนย์กลางการประเมินและคาดการณ์ภัยพิบัติ เพื่อแจ้งเตือนผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและกำหนดรูปแบบในการช่วยเหลือการอพยพโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง สอง มาตรการการแจ้งเตือนเหตุภัยพิบัติผ่านระบบเสียงตามสายไซเรนและระบบ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเหตุภัยพิบัติส่งถึงประชากรทุกคนในเมืองหาดใหญ่
กระผมมุ่งมั่นที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง Next หาดใหญ่ทำแล้วทำต่อร่วมพัฒนานครหาดใหญ่